อย่างสมมุติเรากำลังคิดเรื่องอดีต นะ วิญญาณต้องไปตั้งอาศัย ซึ่งพระองค์เนี่ยเปรียบวิญญาณเหมือนเมล็ดพืช อารมณ์เนี่ยอารมเนอารมณะเนี่ย นะพระองค์เปรียบเหมือนผืนนา นะ ผืนนาเมื่อมีเมล็ดพืชไปตั้ง ผืนนาจะงอกขึ้นที่นั่น นะ นี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้น ที่ตั้ง ของวิญญาณ พระผู้มีพระภาคเรียกมันว่าภพ นะ ภพ นะภพภูมิต่างๆเนี่ยนั่น นะ ดังนั้นอารมณ์เป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือจิตเรา จิตมโนวิญญาณนะอันเดียวกัน นะ นั้นวิญญาณ ไปตั้งในอารมณ์ไหน ที่นั้นเป็นภพ